ลองดูครับ ไม้เดียวเลย โอ้กล้องเป็นคราบน้ำไม่เป็นไรหรอก หมายเป็นคลองหลอดนะครับ สวยมากก็คือตรงชายๆเนี่ย ตรงที่ปลากัดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นช่องน้ำไหลนะครับ มาเนี่ย ผมว่าจะตีไปเลาะชายนะครับตีไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปลาช่อนครับ ไซส์ก็พอได้เลยครับ โอเคเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับทะลุปากล่างเลยตัวเนี้ย ไม่หลุดแน่นอน สีส้มทองครับ ก็ อาศัยเสียงใบข้อนะครับเรียกออกมา มันค่อนข้างมีที่ซุกเยอะครับ ก็ได้ผลครับ S2 by นานัทโคราชานะครับ จากค่ายโคราชา กับปลาช่อนไซส์สวยๆงอหางทำไมล่ะเนี่ย โอเคครับหมายก็น่ามีตัวมาก เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับที่เดิมนี่แหละ S2 ซื้อรถ